ตอนแรกที่ดีไซน์ไปเราคาดหวังแค่ว่าเขาจะได้ความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการดีไซน์ action plan ของเขาให้เหมาะ แล้วก็ตอบโจทย์กับสายงาน แต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความผ่อนคลาย แล้วที่สำคัญก็คือเขาสามารถที่จะเอาใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ ซึ่งอาจารย์เอก็ตอบโจทย์สิ่งที่ประทับใจเนาะก็คือว่าอาจารย์เอสามารถที่จะดึงศักยภาพของพนักงานที่เข้ามาเรียนได้ดีมากๆเลย ทำให้บรรยากาศในการเรียนนะคะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะว่างานประจำของเขาก็เครียดอยู่แล้ว ปรากฏว่าพอเรียนไปมีคำถามที่เหมือนกับว่าอะไรที่จะสร้างความประทับใจทุกคนก็พูดมาบอกว่าเหมือนเขาอะช่วยสร้างประโยชน์ช่วยประสานงานได้แล้วเขาได้รับการขอบคุณว้าวก็คืออาจารย์สามารถที่จะสร้างคำถามขึ้นมาแล้วให้คนในห้องเรียนเนี่ยคิด แล้วเขาสามารถที่จะรู้ว่าบทบาทของเขาคืออะไรเขาทำไปเขาได้รับหน้าที่ในการมา drive นะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยงานนี้มันไม่ใช่เป็นงานภาระแต่ว่ามันเป็นงานที่สร้าง connection แล้วตัวเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะอาจารย์เอ๊ะเอาอยู่เลย